สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์เป็นนัดวันศุกร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูกันว่าขายอะไรดีในตลาดนัดครับผม พ่อค้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ร้านนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะ ร้านป้าเล็กนะกาแฟโบราณโอเคเลยมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างตอนนี้
สี่รสปั่นครับ
อ๋อฮะ แล้วราคาเริ่มต้นของร้านเราเท่าไหร่ฮะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่20 บาทครับก็จะเป็นพวก
20 บาทอ๋อ
ชาดำโอวัลตินชาดำแล้วก็โอเลี้ยงครับแล้วก็
อ๋อ แล้วเห็นมีถุงด้วย
ใส่นมจะเป็น 25ครับ ครับผม
มีถุงด้วยถุงเท่าไหร่
ก็ราคาเดียวกันครับ25 บาท
อ๋อโอเค
ก็แล้วแต่ลูกค้าอยากใส่แก้วอยากใส่ถุงได้หมด
ลูกค้าขายที่นี่วันไหนบ้างฮะ
อะไรนะครับ
ขายที่นี่วันไหนบ้างครับ
ที่นี่จะมีวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็วันจันทร์ตอนเย็นครับแล้วก็อาทิตย์เช้าครับผม
โอเค โอเคแล้วเป็นไงรายได้โอเคไหมตอนนี้
รายได้ตอนนี้ครับถือว่าก็ อยู่ใน ช่วงโควิดนะครับก็ลงมา ครับ ลูกค้าก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับก็ตามสถานการณ์นะครับ
โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นย่าง น้ำจิ้มเดือดครับผมทุกอย่าง10 บาทครับผม นี่ก็เป็นลูกชิ้นนะลุงครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นไก่เอ็นไก่ครับ
เอ็นไก่นะตัวนี้เป็นอะไรครับลุง
เป็นชีสลมชีสครับ
ตัวนี้ครับผม
อันนี้ลมควัน
อ๋อ
อันนี้เอ็นหมู อันนี้หมูครับ
โอเคแล้วก็จะมีนี่นะฮะเป็นเตานะฮะอุ่นน้ำจิ้มร้อนๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับผม กำลังปิ้งกันเลยนะสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับโอ้ไม่เจอกันนานนะโอเคเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผม
ร้านเราขายไม้ละ10 บาทใช่ไหมครับ
ครับปฏิบัติทุกอย่างครับ
แล้วมาตลาดนัดนี้วันไหนบ้างครับ
มีวันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อเวลาครับผม
เวลาก็ประมาณตั้งแรก ตั้งร้านตั้งแต่ก่อนเที่ยง
อ๋อตั้งร้านตั้งแต่ก่อนเที่ยง
จะเริ่มขายอีกทีประมาณ3 โมง3 โมงเย็นนะบ่าย 3
โอเคแล้วรายได้ของเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ลดลงไปนิดนึงเพราะ ช่วงโควิด แต่ก็พอได้
อ๋อ พอได้นะ
พอได้พอได้
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้านขนมปังนะครับมีมากมายหลายเมนูกันเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้คุณแม่ค้าครับตัวนี้อะไรครับเนี่ย
เป็นชิฟฟ่อนค่ะ
อ๋อแล้วตัวนี้ครับผม
พิซซ่าค่ะหน้าฝอยทอง
โอเคพวกนี้ครับ
มีลูกเกดมีไส้รวมอะค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นฝอยทอง
โอเคแล้วพวกนี้เป็นหน้าฝอยทองนะ
ค่ะ
โดนัทก็มีนะครับพิซซ่าก็มีนะครับไส้กรอกอะไรก็มี หน้าแยมก็มีด้านนี้10 บาทใช่ไหมคุณแม่ค้า
จ้ะ
โอเค
กล่องเล็ก10อันใหญ่20
อันใหญ่20นะโอเคแล้วอย่างด้านนู้นนะครับ
ค่ะ อันนี้5 ชิ้น20
5 ชิ้น20นะคุณแม่ค้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างครับ
ก็วันพุธ อาทิตย์ตอนเช้าค่ะแล้วก็วันศุกร์ตอนบ่าย
โอเคแล้วตอนนี้เป็นไงยอดขายเป็นไงฮะ
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
พอได้นะโอเค ช่วงโควิดนะ
ค่ะก็พอได้
โอเคเดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับเพื่อนๆเรามาดูร้านต่อไปกันเลยครับผมร้านนี้เป็นร้าน หมูย่างไก่ย่าง เครื่องในย่าง
ครับผมเป็นหัวใจครับ
เป็นหัวใจนะโอ้ฟักหัวใจกันออกมากันเลยทีเดียววันนี้ คุณพ่อค้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
ก็มีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับ
อ๋อแล้วยอดขายตอนนี้โอเคไหม
ก็ พอได้อยู่ครับพอได้
พอได้อยู่นะ ช่วงโควิดนะโอเคเดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอบคุณที่ให้มาถ่ายทำนะครับครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้าน พิซซ่าครับผม มีบริการคนละครึ่งด้วยนะฮะร้านนี้ สวัสดีคุณแม่ค้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้กำลังทำกันเลยทีเดียวเลยราคาเริ่มต้นยังไงครับคุณแม่ค้า
ไม่ว่างเลย
เริ่มต้นที่59 บาทครับ
59 บาทนะ
ใช่ครับผม
โอเค
ก็อันนี้อะไรกัด
แล้ว มีหน้าอะไรบ้างฮะเนี่ย
ครับน้ำหน้าก็จะมี
เดี๋ยวอันนี้ก่อนว่าอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไรบ้างเนี่ย
ฮาวายเพิ่มชีสกับแฮมเบคอนเพิ่มชีส หน้าก็จะมีฮาวายเอียนญี่ปุ่นผักขมซีฟู้ดแฮมไส้กรอก
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้านไก่ทอดครับผม มีให้เลือกมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวอันนี้กำลังทอดกันใหม่ๆเลยนะอันนี้เป็นโครงนะขายยังไงคุณลูกค้า
25ครับ
25 บาทนะอันนี้เป็นคอนะครับเพื่อนๆจานละ20 บาท
จ้า
อันนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้า
สะโพกจ้ะ
เป็นสะโพกนะโอเคอันนี้เป็นอะไรครับเอ่ย
อันนี้น่องล้วนน่
อ๋อฮะ
องไก่
35 บาทนะ
น่องไก่น่องละ10 บาท
โอเคอันนี้โอ้โหสับไว้เลยรอลูกน้องเลยนะ โอเคเดี๋ยวสวัสดีด้วยคุณพ่อค้าคุณแม่ค้า
จ้า
เดี๋ยวมาขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
อ๋อมา ขายวันจันทร์จ้ะ
วันจันทร์วันเดียวเหรอครับ
จ้า วันจันทร์แล้วก็ วันศุกร์
อ๋อโอเคแล้วยอดขายตอนนี้เป็นไงบ้างคุณแม่ค้า
วันศุกร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะวันจันทร์จะดีฝ่า
อ่าฮะ โอเค ช่วงนี้โควิดนะต้องทำใจหน่อย
จ้า จ้า
เดี๋ยวยังไงผมต้องขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
จ้า
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็จะขายพวกไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอด นี่นะครับเพื่อนๆมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวขนมเด็กก็มีอันนี้เรียกอะไรนะคุณแม่ค้า
แซนด์วิชทอดค่ะ
แซนด์วิชทอดนะขายยังไงคุณแม่ค้า
ค่ะ ชิ้นละ10 บาทจ้า
ชิ้นละ10 บาทนะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
นี่เป็นชีสบอลชีส stick แล้วก็กุ้งตอร์ปิโดค่ะ
โอ้โหกำลังทำเลยนะเดี๋ยวสวัสดีคุณแม่ค้าด้วยลืม
ค่ะ
กำลังทำเลยนะ คุณแม่ค้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
ขายที่นี่ก็มีวันอาทิตย์เช้า
ครับ
อาทิตย์เช้าจันทร์เย็น
อ่าฮะ
พุธเช้า
ครับผม
แล้วก็ศุกร์เย็น
อ่าฮะ
ขายที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวเลยนะไม่ไปไหนเลยนะปักหลักกันเลยทีเดียว
ที่นี่ที่เดียว ไม่ไปไหนเลย ที่เดียวถ้าย้ายบ่อยเดี๋ยวลูกค้านี่ไม่ได้
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้โรยด้วยแยมอะไรครับเนี่ย
อันนี้ มายองเนส
มายองเนสนะโอเค
จ้ะ
ตัวนี้เป็นผักนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อผสมมายองเนส
มายองเนสไปเลยเพราะลูกค้าชอบฉ่ำๆเพราะที่นี่เขาชอบกินแบบฉ่ำๆก็มีไส้กรอกปูอัดแฮมหมูหยองทูน่าลูกเกด
อ๋อ อ๋อ แล้วเรามีไส้อะไรบ้างเนี่ย อืมหลายอย่างนะ
หลายอย่าง พูดไอ้ร้อย ไอ้เอาลุงแป๊บนึงนะลุงเดี๋ยวหนูทำให้
อันนี้ราดนะตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
แป๊บนึงนะคะลุง
เรียบร้อย
ค่ะ
เนี่ยคุณแม่ค้าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณที่ให้มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้านนายฟูข้าวมันไก่ครับผม มีทั้งไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะครับ กล่องละ25 บาทมีบริการคนละครึ่งด้วยครับผม โอ้โหน่ารับประทานกันเลยทีเดียว มีน้ำซุปให้เรียบร้อยเลย มีช้อนด้วยมีน้ำจิ้มด้วยสวัสดีคุณพ่อค้านะครับโอ้คุณพ่อค้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
มีมาวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงยอดขายตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็ drop ลงครับ <laughs> ช่วงโควิด
drop ลงไหมโควิดนะโอ้ต้องสู้ๆนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะค้าขายนะครับเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับรายการมาดูกันครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม